อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเจออะไรกันอยู่เนี่ยอะไรวะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไม่แทงสามคนโอมาสามคุณโอมช้างน่า จะออฟเอ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หรือว่าซิปออฟ ไม่รู้ซิปหรือช้างเนี่ยแหละที่ออฟเป็น ครับ เดี๋ยวกิน
Suffering Sappho.
ไม่รู้ซิปหรือช้างแหละที่ ออฟ แต่ที่แน่ๆอะผมอะไป ออฟเลนเล่นต้นไม้ออฟ
ถอย
เล่นทำไมอะต้นไม้ออฟมันก็บอกเล่นหน้าเตะหา เล่น
I will not yield.
อ๋อ มันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแรงแล้วแต่นี่เจอแท้งสามคนแล้วนะ เจอแท้งสามอีกอย่างออฟนะออฟก็เป็นแท้งอีก น่าจะเป็นช้างแหละที่ล้างซีซีของต้นไม้เนี่ยแหละ
อืม
ล่างเล่นสบายอยู่
Hera, grant me strength.
เลยวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าว อืม
I will right the wrongs of this world.
ตามไหมครับเอกขอบคุณครับ
จะตายแล้ว บอลเลนแม่งจะตายด้วย
เดี๋ยวกิน
อ้าว
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี My strength knows no bounds. ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้ไปช่วยแล้วแบงค์
เพโตมาได้
จะเอาไงมังกรจะเอาไงครับจะเปิดไม่เปิดไม่เปิดสักทีนึงแล้วไปอย่างเดียวเลย เปิดอย่างเงี้ยกลางไม่รับซะด้วย โอ้ยกลางไม่รับรับเองได้คลิปไอสัตว์ แม่งเซ็งตรงนี้แหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วนึกว่าบาไลฟาร์ม
อ้าวที่มันออฟ
ภาพอะไรทูเวนไปแล้ว เมื่อไหร่จะเปิดสักทีครับหรือจะเปิดไปได้ไม่เห็นโอเคเปิดเองก็ได้ครับไม่เปิดเปิดเองก็ได้แม่งเอ้ย เปิดเองครับ เล็งพอไปแล้ว
An ally has been defeated.
มาขอที ไปให้จัดการแล้วไม่รู้ เอา จะบอกตายเพราะอะไรอย่างงี้อีกแล้วเหรออ่ะ
ช่วยดู ลัมเบอร์
โอ้
อืม
ย
แม่ซีซีหนาขนาดนี้เดี๋ยว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เจอแน่นอน
super creep กำลังถูกส่งออกไป ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวแม่
For an Amazon.
An enemy has been defeated.
เตะไหวไหมนะเพื่อนไม่นะโอเคยังรอดอยู่
มันบ่มีผู้ใด มา
ไม่เป็นไรได้กลางคุ้มกว่า
แย่ซีซีก็
เอออันนั้นมัน
เลนกลางของเราถูกโจมตี
หนาว
เก้าอี้
ออกมาก็จะมาแรงอีก
หนูซื้อบักส้ม เดี๋ยว
You have defeated an enemy.
ทำ ทำ
An enemy has been defeated.
ที่คลินิกอะ
รอดีสุดแล้ว
An ally has been defeated.
บ่แม่น หนูสิว่าซื้อบักส้ม
I will not yield.
ไม่
ซื้อของเขา ว่า
มาพี่
เป็นมัน
เพื่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กินได้
Enemy has been
แตกเมื่อกี้ไม่โดน
บอกกัน ขนาดยืนข้างบนไว้ไม่มีใครทำอะไรกันเลยสักคน
เป็นคนในดีเหมือนตัว ที่3 โลก30 บาท
My strength
ที่ยัง
knows no bounds.
แบงค์
เอ
เล่นต่อเปล่า
อ
นั่น
ไปแล้ว
สวย
ต้องการหมีแล้วไงต่อเพื่อน
Ally has been
โอ้บนอีกแล้วเพื่อนรัก
ช่วยด้วย
ก็ได้เลย
โอ้ ย
นี่แต่
An enemy has been defeated.
อืม
อะไรวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บอกว่าเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ชีวิตไม่ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันก็คือ
แม่มาอย่างนี้
ดี ดีก็ขึ้นไป
มานี่ดิ
ไป
สัตว์
ไหนเด้ หูหูเลย ไหนดีด้วย
เออ ดี
มองเลย
เล็กแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เรื่องทางที่ไปก็ยิ่งเป็น พูดอยู่เลยเป็นที่อยู่เลยเป็นที่เนี่ย
An enemy has been defeated.
ที่เขา อีสานเอง เออร้านที่บาท ผมก็ พูดไปเลย
ไหน
ดีว่า
ไม่
อืม
หน้าไม่มีไม่มีนั่นเลย
เว้ย นะ
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่ง
ลงทางร้านมาเปิด คือร้านคุณนะ เขาจะถามอีกเลยนะ
Your wickedness ends here.
ที่เดินไป
Your team has destroyed a tower.
แบบใช่ ได้อะ ตอนผมเห็น
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ร้านว่าไปหามามี
Hera grant me strength.
เนี่ย นี่เป็นคนหนึ่ง
เรื่อยๆ
An ally has been defeated.
เอา
Ultimate.
คลิปบนเข้าน้องคลิปบนเข้า
เห็น โคตรมีโคตรสองข้ามตัว
ด้านล่างต่อ
Been defeated.
อยู่บ้าน
เร็ว
อืม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วเลือดเหลือน้อยแล้ว
ผมชื่อว่าเก ชื่อว่าปลา
An enemy has been defeated.
อ๋อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมสโลว์เกิน ที่เล่นนะ มันติมาช้าไปด้วยมัน
Onslaught. Double kill.
ลูกบูอะได้ปะ
โหดเกิน
Your team has destroyed
เฮ้ยกดอันตีไม่ผิดว่างั้นไอ้เหี้ย อันตีอีกน่าจะสวนได้อยู่
มันรอดได้นะ
Shut down. Victory.
อืม โอเคเกมไม่โอเคอยู่ไม่เร็วเท่าไหร่ อืม
ไปเลย
โอเคกลับมาได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่แหละ
I will forge.